สวัสดีครับท่านผู้ชม GMM 25 และ AIS Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเป็นเกมคู่ระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่า BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ 3-5-2 ครับขณะที่ทีมเยือนนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดมาในระบบ 4-4-2 นะครับ
ความมั่นใจของนักเตะทีมเยือน BG ปทุม น่าจะกลับมาเยอะเลยนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะทั้งบอลลีกและล่าสุดนะครับ ในบอลถ้วยเอฟเอคัพ ปฐมพล บอลกลับมาที่ปฐมพล จักรพันธ์ ให้ปฐมพลโล่งเลยครับตอนนี้เปิดลูกนี้เข้ามาโดนโหม่งสกัดไปได้ก่อนชวัตเก็บได้แต่ยังยิงไม่ได้จะให้เดียวโก้ลูกนี้ก็โดนดักแล้วมาอีกทีหนึ่งจังหวะนี้อภิสิทธิ์ครับ ล่วงลงไปดูจังหวะนี้ครับ โดนหรือไม่โดน ถ้าไม่โดนคงไม่ล้มนะครับลูกนี้
ครับ
เช็คใบแดงเลย แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เป่าอะไรเลยนะครับ
ครับ
พานุพงศ์ให้ขึ้นมา ทำชิ่งมาอยู่ที่อิสลามีเอาครับอิสลามีเปิดทิ้งขึ้นมาลมโลกเกี่ยวติดและลูกนี้ลงยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
นี้แนวรุกของขอนแก่นเองก็เหนื่อยหน่อยครับ เจอทั้งคาโดโซกับอันเดสตูเยส
ขอนแก่นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาครับเล่นทำชิ่งกันลมโล่ให้มาอิสลามีบอลมาถึงวรนาถยิงโอ้โห 1-0 เลยครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับขึ้นนำบีจีปทุมนะครับจากการยิงของวรนาถทองเครือ
โอ้โหสุดๆครับโอกาส ยิงครั้งที่2เท่านั้นครับแต่ว่าทำให้ขอนแก่นนั้นขึ้นนำบีจีปทุมยูไนเต็ดไปแล้วครับ 1-0 จังหวะ ภาพช้าครับแกะกันมาแล้วเล่นกันเนี่ยครับแนวรุก ปลายต่อให้แล้วกดเลยครับ เสาแรกครับปลายครับยาเซสลามีแล้วก็เป็นปรนาถทองเครือครับ ยิงด้วยความมั่นใจเลยครับลูกยิงแบบนี้
ต้องบอกว่ายิงได้ยากแล้วก็เฉียบขาดมากนะครับกับบีจีก็ต้องเร่งหน่อยตูเยส เปิดโด่งๆขึ้นไปบอลติดอดิศักดิ์มาเข้าทางของอิซานแต่ว่าจับบอลไม่อยู่ครับจังหวะสุดท้ายก็เป็นอาเลฟครับที่มงคืนให้ยศพล
เรือ
เอาครับบอลของบีจีปฐมพล แต่งแล้วบอลมาถึงธีรศิลป์แดงดาธีรศิลป์ลากจี้เข้าไปธีรศิลป์เลือกออกมาทางซ้ายปฐมพลหยอดลูกนี้เข้ามาอีกสารมงโอ้โหเรียบร้อยครับ1-1แต่ แม่ สุดยอดครับอิซานฟานดี้ โอ้โหเกมที่แล้วเพิ่งจะมงประตูทีมการท่าเรือนะครับในบอลถ้วยมงอีกแล้วครับ เอาครับไล่ตีเสมอให้กับ BG ได้สำเร็จนะครับ 1-1 ครับจากอิซานฟานดี้
ดูครับขึ้นทางซ้าย ธีรศิลป์ค่อยๆพามานะครับ แล้วก็เป็นปฐมพลยกมานี่ครับยกมือขออยู่แล้วครับอิกซานฟันดี้แล้วก็กดเข้าไปตรงตัวยศพลเชียงดาก็จริงครับแต่ว่า ด้วยน้ำหนักนะครับการมงแล้วก็กดลงพื้นโอ้โหเอาไม่อยู่ครับยศพล
ประตูที่ 6 ในทุกถ้วยทุกรายการโอ้โห ฮอตจริงๆครับเรียกว่าเปิดตัวฮอตกว่านี้นี่ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับอิซานฟานดี้
ครับ
น้องชายของอิราฟานฟานดี้เนี่ยแหละครับ ลูกชายของฟานดี้อามัด จะทุ่มเร็วเลย ทุ่มกลับมาตั้งกันที่พานุพงศ์ เปิดไม้โรมูโลพลิกไม่ได้จะตอกส้นก็ติดคราวนี้เป็นบอลของบีจีเอาให้กันไม่ดีซะอีกครับเอาละครับจังหวะยิงลูกนี้บอลมันข้ามคานหลุดออกไปไกลเลยนะครับขอนแก่น
โอ้
เปิดยาวขึ้นไปครับประสิทธิ์ โด่งๆมาโดนมงสกัดไว้ได้โดยอดิศักดิ์มงไปทีหนึ่งโดยวรนาถกติดเอาครับกิตพรมให้มา วรนาถกระโดดมาสวยเอาละครับโรมูโลไม่ได้ยิงครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน แล้วเปิดมาโดนดักไว้เรียบร้อยครับโดยจักรพันธ์ก็เปิดมาจะให้กับเดียโก้มงคืนกลับมาที่สารัต กลับไปที่เดียโก้ ลูกนี้เปิดพุ่งๆเข้าไปลูกนี้ปฐมพลโอ้โหมีเสื้อมีโดนดึงนิดนึงครับ คือเนี่ยเจ้าตัวฟ้องเลยครับเพราะเมื่อกี้ที่เห็นมันยืด เสื้อมันยืดได้ครับ
มีวิกเตอร์คาร์โดโซกัปตันทีมที่เข้ามากดดันผู้ตัดสินเนี่ยครับ ดึงแล้วก็ปล่อยนะครับทางกิตพรหม
คือถ้า VAR จะเช็คเนี่ยต้องเช็คว่าจังหวะนี้เนี่ยปฐมพลจะสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้หรือเปล่านะครับในจังหวะเปิด
ครับ เหมือนผู้ตัดสินจะไม่ให้นะครับคุณพานุมาตร พันสโมครับ
พานุพงศ์ทุ่มมาโรมูโลให้พานุพงศ์เบิ้ลโด่งขึ้นไปบอลตกมา เป็นเดียโก้ครับที่มาฉกบอลไป แล้วเปิดลูกนี้เอาไปติดครับกิตพรมไหลให้อิสลามีหลอกหนึ่งจังหวะและเข้าขวาไหลต่อมาให้อิฟซันเมโล มาเดี๋ยวมาดูกันนะว่า VAR จะทำงานหรือเปล่าแต่ว่าลูกนี้เนี่ยนำไปก่อนแล้วนะครับไม่มีธง
ดูครับจังหวะจ่ายบอลพลาดครับแล้วดักได้แล้วทำอีกแล้วครับ ทางยาเซอิสลามีสุดท้ายแล้วโอ้โหได้รอบเป้าอย่างนี้ลำบากครับหลบไปหนึ่งครับแล้วก็แทงมาเอาไม่อยู่ครับ
โอ้วันนี้2 แอสซิสต์เลยนะครับอิสลามี
ครับ
ดูครับ เนี่ยหลอกมันจะยิงแต่จิ้มให้ ลุ้นกันทั้ง2ทีมเลยนะครับ นี่ผู้ตัดสินพยายามดูทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ ดูขาดูทุกอย่างเพราะว่ามันมีเส้นตีให้มาด้วย ใช้เวลาในการดูพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ให้เป็นประตูครับ เตะมุมโดยชวัฒน์ เปิดลูกนี้เข้ามาตรงกลาง ผู้เข้าไปมงแล้ว พยายามเข้าไปฟ้องครับวิกเตอร์ว่าเมื่อสักครู่นี้ ตัวเองนี่โดนทำฟาวล์แต่ว่าผู้ตัดสินเป่าเลยครับจบ 45 นาทีแรกนะครับชวัฒน์เปิดไม่แม่นอีกครับโดนมงได้โดยกิตพรม แล้วก็โอ้โหอิรฟานโดนทำฟาวล์ครับลูกนี้
เล่นไปแล้วนะครับ BG จังหวะนี้โอ้โห ขึ้นสูงจริงๆครับแล้วจังหวะเจอต้นขาครับ
เอาครับตัดมาลูกนี้จะได้หรือไม่บีจีแล้วก็เจนลบยิงโอ้โห มีตัวเฝ้าเส้น2ตัวครับ
เกมคู่นี้นี่ไม่ได้เลยครับ
อ๋อเป็นทางโจชัวกรอมเมนครับไปปะทะกับ ทางยศพล
พล
นี่ครับเดียวโก้ด้วย เช็คจุดโทษนะครับ VAR
ครับ PR ทำงานครั้งที่3ของเกมนี้ครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าครับให้เป็นจุดโทษ เอาละครับ BG ทำสมาธิแล้ววิ่งเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ตีเสมอครับให้กับ BG ปทุมเป็น2-2แล้วครับ เอาละครับเกมกลับมาเท่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถอยไม่กี่ก้าวครับโอ้โห มาทันก็เอาไม่อยู่ครับ
พุ่งเนี่ยถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าบอลมันโด่งและแรงด้วย
ครับ ครับกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับคู่นี้2-2 4ประตูเข้าไปแล้วครับ
เอาครับฟรีคิกลูกนี้สารัตเปิดโด่งๆขึ้นมาธีรฟานมงเข้ามาโอ้โหแล้วลูกนี้พยายาม แต่จะโฉบเข้ามาแต่ว่าเสียหลักแล้วก็พยายามจะใช้เท้าเล่นเหมือนกันนะครับอิกซาน
บอลฟรีคิกครับ ลึกมาแล้วก็เก็บเล่นได้ครับอิรฟานต่อมาโอ้โหโดน ทำลายจังหวะไปนะครับ อิกซานอิรฟานหม่งชงมาให้แล้วครับ
ภานุพงศ์ไหลเข้ามาตรงกลางลูกนี้ต้องแก้นิดนึงครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วจักริดพยายามจะปั๊มสุดท้ายเสียบอลให้กับบีจีชวัตมาชวัตให้เดียโก้เข้าช่องนี้มาอภิสิทธิ์หลุดเข้ามาอภิสิทธิ์บอลมันเด้งไปเด้งมาครับเลยต้องคืนกลับมาใหม่ให้ชวัตเข้าซ้ายแล้วลูกนี้ยิงข้ามคานออกไป ตูนเยสเปลี่ยนออกไปทางขวาอีกทีนึงครับเอาครับบอลมาที่จักรพันธ์ เปิดพุ่งๆเข้าไปอีกซานแกะได้แต่อีกซานยิงโอ้โหลูกนี้หลุดกรอบไปแบบเหลือเชื่อเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห first touch ดีมากครับแต่ว่าลูกนี้จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองครับ
ครับ ดูครับ จังหวะให้ของจักรพันธ์ครับแทงเข้ามาแล้วแต่งบอลไหมครับ แล้วจังหวะจบโอ้โหยิงหลุดกรอบมาเองครับ น่าเสียดายจังหวะนี้เกือบแซงนำครับบีจีปทุมแต่ว่าไม่ได้ดูครับ
เอาครับว่างเลยครับเจนรบ โยกตัวเองมาอยู่ฝั่งซ้ายเจนรบ ถึงจังหวะแล้วออกบอลให้อภิสิทธิ์แม่นหรือไม่แม่นอภิสิทธิ์ซ้ายเข้ามาโดนสกัดได้โดยธินกร แล้วก็เจนรบเข้าไปเจนรบได้บอลแต่พลิกขึ้นมาไหลคืนกลับมาที่สารัตสารัตคืนกลับมาแถว2ได้ยิงโดยจักรพันธ์หลุดกรอบออกไปครับเอาครับขอนแก่นทุ่มมาอิฟซันเมโล อิฟซันเมโลโยกตัดเข้ามาเล่นเองเอาครับ พาบอลเข้าไปค่อยๆมารอช่องหยอดลูกนี้เข้ามาแล้วก็ลูกนี้ลมโลกโอ้โหเปิดเข้ามาแต่ไปติดสารัตก่อนครับไม่ถึงจักริด
ออกแล้วก็ธนาทิพย์แทงบอลลงมาครับแล้วบีจีลุยครับขึ้นทางซ้าย
เอาครับอภิสิทธิ์เปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงเดียวโก้โอ้โหมง จักรพันธ์หยอดลูกนี้ไปให้ธีรศิลป์มงตั้งไม่ถึงเดียวโก้ครับอดิศักดิ์ดักได้ บอลมาถึงธนาทิพย์ โอ้โหปั๊มกันลูกนี้ร่วงลงไปแต่เกมเดินต่อ เอาครับจักรพันธ์นี่ร่วงลงไปอยู่แต่เกมมาจักริดได้บอลจักริดเปิดติด ยังได้อยู่ไหมจักริดเอาครับ หาจังหวะเปิดอีกทีหนึ่งเจอกับชวัฒน์ จักริดผ่าบอลไปที่เส้นสุดท้ายยังได้ครับเอาครับจักริดลากที่เข้ามาแล้วเปิดมาให้กับอิฟซันอิฟซันเข้าขวาแต่งแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวของประสิทธิ์ชวัฒน์ต่อมาที่เจลบเอาครับเจลบ ออกซ้ายมาที่อภิสิทธิ์โอ้โหยกหลบได้สวยเอาครับ หยอดลูกนี้เข้ามาแตะลงธีรศิลป์ให้สารัตโอ้โหยิงลูกนี้น่าผิดหวังครับ
เสียดายทั้งคนให้แล้วก็คนจบอย่างสารัชอยู่เย็นเนี่ยครับ
บีจีจะได้บุกต่อครับสารัต จักรพันธ์ จะเข้าช่องให้สารัตโดนดักโอ้มาแล้วครับจักริดพาบอลขึ้นมาเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้มาก็ไปตรงตัวของประสิทธิ์โอ้โหเกือบไปครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้มาดูลูกฟรีคิกครับของทางบีจีปทุม จะเป็นชวัฒน์หรือสารัตเปิดลูกนี้เข้ามาโอ้โหเดียโก้ เน่งๆครับโอ้โหแต่ว่าลูกนี้ดัดไม่ตรงครับ บอลตกมานาคินเกี่ยวไม่ บอลไม่เชื่องครับแล้วจะโดนขอนแก่นสวนเอาละครับอิฟซันเมโลอิฟซันลูกนี้เจอกับอิรฟานอิฟซันเข้าซ้ายแล้วก็ล็อกเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกแล้วก็ซ้ำอีกทีโดยธนาทิพย์ก็ข้ามคานวรชิตหยอดเข้าไปโดนมงสกัดออกมาได้พุทธศิลป์มองเวลาอยู่นะครับวรชิตให้มาสารัตแล้วพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับบีจีปทุมไป2-2นะครับ